112นะฮะ
ก็ตั๋วมันไป108นะพี่น้อย แล้วมันจะโดดขึ้นรถนอนมานี่มันโดดเข้า โอ้เนี่ยที่นี่เนี่ย ผมเห็นลูกมาคือ
4123นะครับ โอเคกว่าจะมาได้นะครับ111ก็ ตอนนี้112เสียเวลาเพิ่มไป10กว่าแล้ว นะครับ ตอนนี้12เสียเวลาเพิ่มไปประมาณ
ขบวนรถเร็วเที่ยวรอบขบวนที่112ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
12 นาทีนะครับ 111 กำลังมานะครับ
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีทับกิจปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพและบ้านตาคลีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ อยู่ใกล้ชานชาลาที่1โปรดระวังขณะนี้
โอเค โอเค111นะฮะ112เสียเวลาเพิ่มไป10กว่าเลยนะครับ เดี๋ยวบอกนะเสียเวลาเพิ่มเท่าไหร่111เอาสตอม4132ตู้เขียวมาอีกแล้วอ่ะ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
เจอบ่อยมาก
ขบวนรถ
111ก็ล่าช้าเลขตัวเดียวนะครับตอนนี้
เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่111ปลายทางสถานีเอกชัย มีบริการนำสิ่งของ สัมภาระของท่านที่จัดหาที่นั่งตามสถานที่ที่ระบุในผู้โดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วย ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารในขบวน111โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จัดหาที่นั่งขบวนที่111ปลายทางสถานีชุมแสง เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วจึงกราบเชิญผู้โดยสาร
โอเค
สถานีต่อ
ออกทั้งสองขบวนเลยครับ112และ111
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ สถานีชุมแสง
อ๋อ
ไป
111ก็เกือบ10 นาทีนะครับ แต่112นี่10 นาทีเป๊ะ นะครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
10กว่านั่นแหละนะครับ
ไป
สำหรับ112 แต่ 111 เกือบ
จะมีโอกาสได้รับใช้และบริการ
10 นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะวันนี้